กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดีปีใหม่นะคะ ชาวราศีกันย์ขอต้อนรับสู่ศักราชใหม่ปี 2568 นี้ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์จะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อย่างไร นะคะ ชาวราศีกันย์นะคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม หรือชาวราศีกันย์ที่วางดวงลัคนาแล้ว ลัคนาของคุณอยู่ในลัคนากันนะคะ ก็สามารถที่จะรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ได้นะคะ ชาวราศีกันย์เราจะมาว่ากันในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะ ชาวราศีกันย์นะ ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบอึดอัด รู้สึกแบบอึมครึมอะไรหลายๆสิ่งอะไรหลายๆอย่างนะคะ ไม่เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจ ไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง นะคะ ในช่วง เดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่ 5 ประมาณวันที่ 5 พฤษภานะ ดาวราหูจะย้ายออกจากเรือนอรินะ สิ่งที่มันรู้สึกแบบอึมครึมมืดมัวมืดมนนะ ก็กำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ชาวราศีกันย์นะ แล้วในช่วงที่เป็น จังหวะและโอกาสที่ดีของชาวราศีกันย์นะคะ เป็นช่วงที่ ดีสำหรับคุณส่งผลดีในด้านดีนะคะ ชาวราศีกันย์คือช่วงเดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ดาวพฤหัสให้คุณกับดวงชะตาของ ชาวราศีกันย์มากๆนะคะ ส่งผลในเรื่องของการงานการเงินความโด่งดังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่คุณรอคอย นะคะ ดาวพฤหัสโคจรโยกหลังเป็นมหาอุดนะคะ อยู่ในเรือนปุตตะ ส่งผลให้คุณเนี่ย มีความสำเร็จในเรื่อง การงานการเงินโชคลาภนั่นเองนะคะ ชาวราศีกันนะถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณ อะไรที่คุณไม่เคยได้ทำคุณก็จะได้ทำนะในสิ่งใหม่ๆนะคะ ชาวราศีกันนะ ความสำเร็จที่คุณรอคอยจะมาหาชาวราศีกันในปี 2568 นี้ค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล สามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าบริษัทห้างร้านใด กลุ่มแก๊งกวนเพื่อนสาวเพื่อนชาย อยากจะให้หมอดาวไปดูดวงไป entertain ในงาน นั้นๆของพวกท่านนะคะ สามารถที่จะ add ไลน์ ID มาจองคิวกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาว่ากันด้วยไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ขลังออราเคิลนะคะ เราจะมาขยายความ ในเรื่องของดวงดาวด้วยไพ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวราศีกันย์นะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซีไพ่ขลังออราเคิลบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธองค์ปู่ฤาษี108องค์ปู่ฤาษีนารอดทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาวราศีกันในปี 2568 นี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวราศีกันด้วยนะคะ สาธุ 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 อ่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ขลังออราเคิลนะคะ ชาวราศีกันนะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร จะวางในรูปแบบทักษะเหมือนเดิมนะคะ ตัวตน บริวาร ความรู้สึกนึกคิด การงานโชคลาภ ผู้หลักผู้ใหญ่ คนคอยช่วยเหลือสนับสนุน หรือว่าอุปสรรค ใดๆนะคะ จะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ ขอพลังงานไพ่ของชาวราศีกันในปี 68 นี้ค่ะ ชาวราศี กัน ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรคะ ตัวตนของชาวราศีกันนะคะ คุณได้ไพ่อะไร ไพ่ Deep Down นะชาวราศีกันหลายๆคนนะที่ผ่านมานั่นแหละ คุณก็รู้สึกกระอักกระอ่วน คุณก็รู้สึกอึมครึม คุณก็รู้สึกดำดิ่งกับความผิดหวังนะคะหรือบางคนเนี่ยสิ้นหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการงานนะคะ ความมืดมนต่างๆมันประดังประเดเข้ามาหาคุณนะคะ แน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวตนของคุณ โดนราหูนะคะ อยู่ในภพอรินั่นเอง มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ ดำดิ่งคิดมากนะคะ อ่อนไหว นะคะ จมอยู่กับความทุกข์หรืออยู่กับความรู้สึกซึมเศร้าก็ได้นะคะ ตัวตนของชาวราศีกันนะคะ อาจจะมี ความรู้สึกแบบนี้อยู่ในจิตใจก็ได้นะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่เปลี่ยนแปลงของคุณแล้วนะคะ เราต้องเข้มแข็งแล้วก็ยืนหยัดเดินหน้าต่อสู้กับชะตาชีวิตกันต่อไปนะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่ง บริวาร ลูกน้องลูกจ้าง สามีภรรยา คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะ หรือ คนที่อยู่ รอบล้อมตัวตนของคุณสังคมของคุณนะ ชาวราศีกันในตำแหน่งบริวาร คุณได้ไพ่อะไร Lion King ว้าว ชาวราศีกันนะ คุณเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากๆ ในสายตาของ ลูกน้องลูกจ้าง คุณพ่อคุณแม่ นะ หรือแม้แต่กระทั่งสามีหรือว่าภรรยานะคะ เขาจะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ สง่างาม ยิ่งใหญ่ มี powerful มีพลัง มีอำนาจ ดู เป็นคนที่มีบุคลิกดี personality ดีนะคะ การวางตัวอะไรเนียบเฉียบมากๆ ชาวกันหลายๆคนนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีมากๆนะคะ จากคนภายนอกหรือแม้แต่กระทั่งญาติคุณลูกน้องคุณเนี่ยมองคุณมาเนี่ยว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ perfect มากๆเลยในสายตาของเขา นะคะ ชาวราศีกันโดดเด่นนะคะ อำนาจวาสนาบารมีนะ หรือตัวตนของคุณเนี่ยเป็นผู้นำครอบครัวก็ได้เช่นกันนะคะ ชาวกันนะไพ่ powerful นะ Lion King Lion Queen ของบริวารนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่ เป็นผู้นำนะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมา <coughs> ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่คุณคิดอยู่นะคะ หรือว่ากำลังคิดจะทำนะคะ หรือว่าเผชิญอยู่ก็ได้ สุขภาพร่างกายก็ด้วยนะคะ ชาวราศี กันนะคะ คุณอาจจะ มองว่าในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะ ทุกอย่างมันพร่องไปหมดก็ได้นะคะ คุณอาจจะมองว่าคุณขัดสน คุณอาจจะมองว่าคุณช่วงนี้มันทำไมชักหน้าไม่ถึงหลัง อะไรประมาณนี้นะคะ จะขยับขยายอะไรก็ยังไม่ได้ ยังต้องรอเงินรอทองรอจังหวะโอกาสนะคะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกขาดในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความเอาใจใส่ หรือว่าอยากมีคนรัก อยากมีแฟน นะ อยากมีคู่ชีวิต อยากมีคนมาคอยดูแล support นะคะ ชาวราศีกันปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ โดดเด่นนะ ในเรื่องของเงินทองก็จะดีขึ้นอะไรก็จะดีขึ้นนะคะ อันนี้อยู่ในตำแหน่งความคิดของคุณนั่นเอง คุณอาจจะยังไม่พอ รู้สึกว่าพร่อง รู้สึกว่าขาด อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดชอำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์นะ ในเรื่องของการงานว้าว ชาวราศีกันย์คุณได้ไพ่ความอุดมสมบูรณ์ความสมดุลจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ชาวราศีกันย์เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลง นะคะ ครั้งสำคัญนะ ชาวราศีกันย์ในเรื่องของการงานก็จะดียิ่งขึ้น จะมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ life balance มากขึ้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสมดุลไปหมดเลย จะมีความมั่นคงยั่งยืนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการงาน นะคะ ความประสบความสำเร็จ การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ ความโดดเด่นนะ ความเป็นผู้นำ ความเป็นที่หนึ่งนะ ชาวกันนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งสี ชื่อเสียงเงินทอง นะ เสน่ห์เมตตามหานิยม คนรักคนหลงคนชอบ นะ โชคลาภนะคะ ทรัพย์สินเงินทอง ชาวราศีกันนะคะ คุณได้ไพ่สมาธิ ชาวราศีกันหลายๆคนเป็นคนชอบนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนะ คุณจะมีโชคมีลาภในเรื่องของ การที่คุณ มีจิตเป็นสมาธินะคะ หรือใฝ่ในเรื่องของบุญกุศลเนี่ยจะทำให้คุณมีโชคมีลาภ จะทำให้คุณมีสง่าราศี จะทำให้คุณจิตใจผ่องใส นะคะ มันจะส่งผลจากภายในสู่ภายนอก คุณจะดูเป็นคนที่มีออร่าเปล่งประกาย นะคะ ชาวราศีกันหลายๆคนหน้าตาจะผ่องใสมีออร่านะคะ เนื่องจากเป็นคนที่อิ่มบุญอิ่มบารมีนั่นเองนะคะ ในการที่คุณทำสมาธิถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยจะทำให้คุณได้โชคได้ลาภด้วย เนื้อกายเนื้อตัวผ่องใสหน้าตาสดชื่นผ่องใสนั่นเองนะคะ ชาวราศีกันนะ จะนำมาซึ่งความโด่งดัง จะนำมาซึ่งความประสบความสำเร็จในเรื่องของ การเงินโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะคะ การที่คุณไปทำบุญไหว้พระ คุณจะได้เลขจากเลขธูปเลขปลายประทัด นะคะ หรือว่าคิดตัวเลขเองได้อะไรได้ ชาวราศีกันนะคะ <coughs> มีโชคมีลาภที่เกิดจากปัญญานั่นเอง อ่ะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมา สิ่งที่คุณสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวราศีกันคุณได้ไพ่ใหญ่มากนะคะ ไพ่พระยาครุฑหลายๆคนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง รวมถึงคุณเป็นคนที่มี อำนาจวาสนาบารมีโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะคะ สิ่งที่คุณสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยคือความเก่งนะคะ ความเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ หลายๆคนเป็นคนดวงแข็ง นะคะ ไม่มีใครสามารถทำอะไรคุณได้ชาวกันนะคะ ไพ่พญาครุฑเนี่ยบ่งบอกถึงความร่ำรวย นะคะ รวยด้วยอำนาจวาสนาบารมีแล้วก็เงินสด นะคะ ชาวราศีกันนะ คุณมีโชคมีลาภใหญ่ในปี 2568 นี้ นะคะ โชคลาภใหญ่เงินทองก้อนใหญ่นะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวราศีกัน ในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมีวิริยะอุตสาหะในเรื่อง นั้นๆ ชาวราศีกันหลายๆคนนะคะ อาจจะซุ่มทำอะไรสักอย่าง นะ อาจจะเตรียมการอะไรมานานแล้ว ซุ่มทำ อะไรสิ่งดีๆนะคะ อาจจะกำลัง launch product ใหม่ อาจจะกำลังคิดโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่นะคะ ซุ่มทำมานานแล้ว แล้วก็เตรียมจะคลอด ภายในปี 2568 นี้ นะคะ คุณเฝ้าทนุถนอมกล่อมเกลาในสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยนะคะ จะเป็นการ launch product หรือว่าเป็น new project งานใหม่อะไรก็แล้วแต่นะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในปี 2568 นี้ ความเพียรพยายามของคุณไม่ใช่เป็นความเพียรพยายามที่สูญเปล่านะคะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จมาสู่ชาวราศีกันนะคะ หรือชาวกันหลายๆคน อาจจะคลอดลูกให้กำเนิดบุตรในปีนี้ก็ได้นะคะ ชาวกันหลายๆคนอาจจะกำลัง ตั้งท้องนะคะ แล้วก็คลอดภายในปีนี้ หรือคุณคิดว่าคุณจะกำลังอยากจะตั้งครรภ์ก็ได้นะ อยากจะตั้งครรภ์ อยากจะคลอดลูกภายในปีนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมนตรี ผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันส่งเสริมชาวกันนะคะ คุณได้ไพ่อะไร Success เนี่ย ชาวราศีกันเห็นไหมคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมคุณจน คุณสำเร็จนะ คุณคว้าชัยชนะนั้นได้ นะคะ รวมถึงชาวกันหลายๆคนอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังในการศึกษาหาความรู้ของคุณ ในการที่จะส่งคุณไปร่ำไปเรียน support คุณให้คุณเรียนต่อก็ได้ ชาวกันหลายๆคนอาจจะ กำลังศึกษาต่อในปริญญาโทปริญญาเอกก็ได้นะคะ ชาวกันนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมให้ความสนับสนุนคุณจนคุณสำเร็จ นะคะ ตามที่ใจคุณต้องการนะคะ อย่าลืมนะ ปีนี้เป็นปีแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ที่คุณรอคอยด้วยนะ ชาวกันนะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่คุณรอคอย คุณสามารถไขว่คว้ามันไว้ได้ นั่นเอง ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ในตำแหน่งกาลกินี คนคอยอิจฉาริษยาศัตรูคู่อาฆาตคนคอยขัดแข้งขัดขา โอ้โหชาวราศีกันชีวิตคุณปลดล็อกแล้ว นะแม้กระทั่งศัตรูคู่อาฆาตคนคอยอิจฉาริษยาคุณเนี่ยเขาก็ปลดล็อกความรู้สึกแล้วเช่นเดียวกัน นะคะมันปลดล็อกกันหมดแล้วมันคลายปมกันไปหมดแล้วนะคะหรือว่าได้เคลียร์ใจอะไรกันไปแล้วหรือว่าเขาได้รู้ความจริง นะสุดท้ายเขาได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นยังไง นะคะเนื้อแท้ของคุณเป็นคนดีขนาดไหน เขาอาจจะเข้าใจผิดอะไรมาตลอดก็ได้นะคะมันปลดล็อกกันไปหมดแล้วนะคะในเรื่องของความอิจฉา ริษยานะ เพราะว่ากอบกับดาวย้ายด้วยนะชาวราศีกันนะคะราหูย้ายออกจากเรือนชะตาคุณนะอะไรที่มันดู ย้ายออกจาก ภพอริไงนะคะไปตกภพผิดนะคะมันก็เลยคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายลงไปในทางที่ดีนะชาวราศีกันนะคะไพ่สอดคล้องกับดวงดาวมากๆนะ ในดวงชะตาของคุณนะคะเรามาดู ไพ่ยิปซีกันบ้าง ชาวราศีกันนะคะการงานการเงินความรักเป็นอย่างไร ชาวกัน ในปี 2568 เป็นปีที่คุณรอคอยนะคะชาวราศีกัน ขึ้นมาก็ชาริออตเลยนะชาวกันหลายๆคนที่มาดูคลิปนี้ นะอยู่ในต่างประเทศนะคะ หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ เป็นคนที่ทำงานองค์การระหว่างประเทศก็ได้นะคะหรือว่าเป็นแอร์เป็นสจ๊วต นะหรือมีจิตใจที่ใฝ่ในเรื่องของ ต่างประเทศเป็นที่ตั้งนะคะหรือว่าตัวตนของคุณน่ะจะต้องแบบ มีแฟนเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศนั่นเองนะคะชาวราศีกันนะคุณได้ไพ่ชาริออตนะคะ ได้ไพ่ชาริออตความ ต่างประเทศนะการต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ หรือตัวตนของคุณเป็นคนที่มีเชี่ยวชาญทางด้าน ภาษาต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะชาริออตหลายๆคนอยู่เมืองนอกนะที่ดูคลิปนี้นะคะ ชาวราศีกันนะประมาณ 80-90% นะคะจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ นะคะหรือว่ามีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะกันเนี่ย 90% เนี่ยนะคะ ราชินีไม้เท้า นะคะ Queen of Wands นะคะ แล้วก็อะไร Five of Swords นะคะ Five of Swords Six Pentacles ชาวราศีกันนะคะ Six Pentacles Nine of Swords แล้วก็ The Devil นะคะ มีเสน่ห์นะ ชาวกัน มีเสน่ห์ <clears throat> Page of Cups Ten of Wands นะคะ Knight of Cups แล้วก็สุดท้าย Knight of Wands นะคะ ชาวราศีกันนะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของ การงานต่างประเทศ การติดต่อนะคะ การเจรจาการสื่อสารระหว่างประเทศมากๆนะคะ ชาวราศีกันนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการงานที่ว่า แล้วก็ชาวกันที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงาน กลางคืน การค้าขายร้านอาหาร งานที่เกี่ยวข้องกับงานเทาๆนะคะ ไนท์คลับผับบาร์นะ งานอะไรที่เกี่ยวข้องกับกิเลสของผู้คน กระตุ้นกิเลสผู้คนเนี่ย ความอยาก ความต้องการอะไรต่างๆนะคะ ชาว ราศีกันนะ ส่วนใหญ่เป็นคนที่อยู่ในสายงานสายอาชีพนั้นๆนะคะ หรือ งานอะไรที่แบบจะต้องใช้ รูปร่างหน้าตา ความสดใส ความสดสวย ของตัวเรานะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ก็ได้นะ บาร์ host นะ ไม่ว่าจะเป็น host ผู้หญิง host ผู้ชายนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับการบริการนะ งานนวด งานสปาอะไรต่างๆที่จะต้องบางครั้งก็ต้องใช้รูปร่างหน้าตาด้วยเป็นส่วนประกอบในเรื่องของการชักจูงใจลูกค้านะคะ กระตุ้นความต้องการความอยากของเขานั่นเองนะคะ รวมถึงร้านอาหารด้วยนะ ชาวราศีกันนะคะ ของกินของใช้ของสวยงามก็ได้เช่นเดียวกัน หรือชาวราศีกันที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับหมอแพทย์พยาบาล คลินิกเสริมความงาม นะคะ สายงานต่างประเทศนะ หรือธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งรถราอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวกันนะ ในปีนี้โดดเด่นอยู่แล้ว โดดเด่นมากๆนะคะ การงานคุณจะมีงานเยอะยิ่งขึ้น จะมีการขยับขยายสาขาก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดสาขาใหม่เพิ่มขึ้นมากก็ได้ นะคะ หรือชาวราศีกันที่เกี่ยวข้องกับ หมอแพทย์พยาบาลนะคะ งานที่จะต้องช่วยเหลือผู้คนนะ ที่ปรึกษา นะ นักจิตวิทยา หมอดู โอ้เยอะแยะมากมายนะคะ ชาวกันนะ หลากหลายอาชีพที่มาดูคลิปนี้นะคะ มีความโดดเด่นนะคะ ชาวราศีกัน ในเรื่องของการเงินบ้าง คุณมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ และนำมาซึ่งรายได้ นะคะ ได้ทำอะไรใหม่ๆ แล้วสิ่งนั้นจะนำมาซึ่งรายได้ที่เยอะมากยิ่งขึ้น นะคะ เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะ โชคลาภ มีโชคมีลาภจาก การไปทำบุญทำทาน มีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค มีโชคมีลาภจากเลขรถให้โชค นะคะ คุณมีดวงเสี่ยงโชคนะ ชาวราศีกันนะคะ มีดวงโชคลาภ ดวงโชคลาภของคุณเนี่ยจะโดดเด่นมากในช่วง ประมาณช่วง เดือนตุลาเป็นต้นไปนะคะ จะโดดเด่นมากๆนะ ช่วงนั้นน่ะจะเป็น อะไรที่แบบว่ากอบกับดาวย้ายด้วย ดาวพฤหัสเนี่ยจะให้คุณ กับชาวราศีกันแบบมหาศาลเลยนะ ชาวกัน นะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ให้อย่างมหาศาลเลย มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ มีโชคลาภไม่คาดฝัน นะคะ มีโชคลาภจากคนที่สูญเสียไปแล้วได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีกันนะ มาดูในเรื่องของความรักมั่งดีกว่า ชาวราศีกัน คนโสด นะคะ คนโสดเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาชมคลิปนี้โสด โสดแต่แบบ ผ่านการมีแฟนมีครอบครัวมาแล้วนะคะ หรือว่าอายุเยอะแล้วนะคะ เป็นระดับผู้บริหาร เป็นระดับ CEO เป็นระดับซีเนียร์ทั้งนั้นนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คุณจะเจอคนใจดี คุณจะเจอคนใจถึงพึ่งได้ เจอคนที่แบบมีแต่ให้ support นะคะ แล้วคนที่เขาเข้ามาในครั้งนี้ก็เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศ นะคะ ผ่านการมีแฟนมีครอบครัวมาแล้ว ผ่านการอกหัก ผ่านความเสียใจอะไรมาแล้ว แล้วเข้ามาหาคุณนะ เจอคุณในช่วงปีนี้นะคะ จะแบบเป็นลักษณะที่แบบหลงไหลมากเลย นะ ชาวราศีกันคือเขาจะแบบว่าหลงไหลหัวปักหัวปั๊มโงหัวไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีมีเมตตาสายเปย์ด้วย แต่ออกจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คิดเล็กคิดน้อยนะคะ Page of Cup อะ บางคนอะอายุเยอะแล้วแต่ก็จะมีนิสัยเหมือนเด็กอยู่นะ ชาวกันคุณจะเจอแบบ แฟนที่แบบนิสัยแบบนี้ นะคะ ชาวราศีกันนะคะ ทั้งคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ จะเจอคนแบบนี้นิสัยคล้ายๆกัน นะคะ ชาวราศีกันจะเจอคนที่แบบจิตใจดีมีเมตตาใจถึงพึ่งได้ อายุเยอะแล้วแต่ก็ยังนิสัยเหมือนเด็กๆ มีแฟนก็เหมือนมีลูกอย่างเงี้ย นะคะ ชาวราศีกันแล้วเขาจะหลงคุณมากเลยนะ ชาวกัน จะพบเจอพบรักคนที่ผ่านการแต่งงานมีแฟนมีครอบครัวมาแล้ว นะคะ สิ่งที่ต้องระวังชาวราศีกัน คุณจะอารมณ์แบบว่า สวิงง่าย ฉุนเฉียวง่าย บางทีก็โกรธง่าย บางทีก็ใจดี นะ โกรธง่ายหายเร็วนะคะ อารมณ์แบบฉุนเฉียวง่าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ ชาวกัน แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของ โรคที่มาจากความเสื่อม พักผ่อนน้อยคิดมาก นะคะ ชาวราศีกันนะ ต้องระวังในเรื่องของโรคที่มาจากการพักผ่อนน้อย คิดมากเบาหวานความดันไขมันอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ชาวราศีกันนะ ขอให้ชาวราศีกันนะคะ มีชีวิตที่ดีแบบนี้นะคะ ได้โชคลาภอะไรแบบไม่คาดฝัน มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ชื่อเสียงโชคลาภเงินทอง วาสนาดีนะคะ ขอให้ชาวราศีกันมีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาในปี 2568 นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปรายเดือนนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน สวัสดีนะคะ